นะ ร้องคนละหนึ่งท่อน ถ้าคุณหยุดเมื่อไหร่ก็ร้องแล้วกันใครอยากช่วยร้องใครอยากช่วยก็ร้องไปใครไม่อยากช่วยก็แบ่งหน้าที่กันไปใครอยากช่วยก็ช่วยกัน เวลาร้องนะลมหายใจออกมา เราคือโลกโลกคือเราจริง และคำว่า we are the children มันแปลว่าศาสนาก็สอนไงทุกคนคือลูกหลานพระเจ้านะทุกคนครอบครัวเดียวกัน ทุกคนเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเนาะโยมเนาะอ่ะเอาซะหน่อย แล้วเดี๋ยวไปพัก ถ้าเธอร้องแล้วเธอจะอินกับมันนะแล้วเธออยากเห็นโลกนี้สวยงามเมื่อไหร่นะเรื่องเล็กๆไม่มีปัญหาแล้ว นะเธอมองไปที่โลกแล้วมองที่ globalization แล้วนะ แต่วันนี้พวกเธอโชคดีนะ ได้ร้องกับดีนาริชี่ นะ ไมเคิลแจ็คสันก็มา จุดธูปมาเลย ทีน่าเทอร์เนอร์ก็มา ช่วยๆกันหน่อยนะ
Here we go.
ตบมือให้พวกเราด้วย
There comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying. Oh, it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. Keep on pretending day by day, doesn't someday soon it will change. All a part of God's great big family, and the truth of love we need.
We are the children. We are the ones that God given. There's a choice we're making.
We're saving our own lives. We make a better day, just you and me. Send them your heart, so they know that someone cares, and their heart will be stronger and free.
As God has shown us by burning stone red. And so we all must lend a helping hand. We are the world. We are the children.
พอไปนั่งก่อนนั่งก่อน ก็อ่านครับ เมื่อที่ก่อนจะไปสอนพวกผู้บริหารเอที่วังน้ำเขียว เขาไม่ยอมร้องเขาอาย เขากลัวร้องแล้วไม่เพราะ เขากลัว คนอื่นจะดูถูกเขา แล้วก็กักขังความสามารถของเรา ความสามารถของเรายิ่งใช้ยิ่งเพิ่มนะ ทำไมอ่ะต้องไปอายด้วยเราต้องกลัวปฏิเสธด้วยเราต้องไปกลัวด้วยคนเราไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายก็อยู่ได้นะ ถ้าเราทำสิ่งที่เราทำแล้วมันดีและมีประโยชน์ ร้องเพลงมีประโยชน์นะ เป็นความสุขนะ เป็นความดีนะ แล้วอาจารย์ก็บอกว่าร้องไปเถอะ อย่างแต่ก่อนเราก็ไม่เคยมีใครนะ เคยมีใครมาจีบออกตัวนี้ไปกับมันสักวันก็ดีเหมือนกัน เพราะมันเห็นดูดีเนี่ยจริงป่ะ หรือไม่ ตัวก็อยู่บนคานทองกันนะ แต่วันนี้อย่าไปกลัวอะไรนะ แล้วพยายามทำตัวให้มีประโยชน์ มี professor คนหนึ่งนะ professor คนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู นะครับ เนี่ยอาจารย์เปิดนี่แล้วทำให้ผู้คนพยายามตั้งใจร้องอยากจะร้อง นะ professor คนนี้เป็นโรคกล้ามเนื้อเสื่อมนะ เป็นโรคกล้ามเนื้อเสื่อมนะครับ แล้วเขาก็คาดว่าเขาจะต้องตายภายใน2 ปี ชื่อสตีเวน ฮอปกินนะครับ นะ คุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นกับเขา เขาไม่ได้สนใจหรอกว่ามันเกิดขึ้นกับตัวเขา นะเขาสนใจว่าเขาจะทำอะไรมากกว่าเข้าใจไหมครับ เหมือนสตีฟ จ็อบส์อ่ะ เป็นมะเร็งอ่ะถูกไล่ออกอ่ะไม่ได้สนใจ go ahead ถูกไหมไปข้างหน้า เข้าใจไหมครับ พูดตามอาจารย์ คนที่ EQ สูง สนใจเป้าหมาย ไม่สนใจปัญหา จำไว้นะ ไม่ว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นทำมันไปจริงป่ะ คนเราทำก็ตายไม่ทำก็ตาย ทำงานก็มีปัญหาไม่ทำงานก็มีปัญหา ตกลงจะทำหรือไม่ทำ พูดตามอาจารย์ คนเรา ที่มีปัญหา เพราะไม่รู้ว่าไม่ใช่ปัญหา ก็เลยมีปัญหา จริงๆไม่ใช่ปัญหา เพราะเขาไม่เข้าใจว่าไม่ใช่ปัญหา ก็เลยมีปัญหา จริงๆไม่มีปัญหา เพราะเขาชอบคิดว่ามีปัญหา ก็เลยมีปัญหาอย่างที่คิด จริงๆไม่มีอะไรเลย คิดไปเอง บ้า สังเกตไหม ตอนเราสมัยหนึ่งเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวเนอะ ปัญหาเรื่องนั้นนี่เหมือนจะเป็นจะตายกับมันจริงป่ะ พอมันเวลาผ่านไป <laughs> ตลกอะน้ำตากระซวยไป ไม่ใช่ อย่าไม่มีปัญหาเพราะมันไม่มีปัญหา นะครับคุณดูนะครับดูเขานะว่าเขาสภาพเป็นยังไง มันมีอยู่ตอนที่ยาวมากเขาไปสอนที่สิงคโปร์ไปสอนที่ฮ่องกง เขาไปสอนทั่วโลกนะ เขียนหนังสือเยอะด้วย ตอนที่เขาเป็นรองคนตอนไอน์สไตน์
And now, Stephen Hawking, before ALS took away his voice, possibly forever.
เนี่ยสภาพเขาอย่างเงี้ย เช้ามาก็นั่งรถเข็นละ control ตัวเองเลยไปส มหาวิทยาลัยแล้วก็แต่มีคอมพิวเตอร์แปลออกไปนะ นักศึกษาเพียบเลยนะ แต่งหนังสือเพียบเลยหลายเล่มเลยนะอย่างนี้เห็นอย่างนี้นะ ยังไม่ตายนะนี่แต่งงาน3 ครั้งเลยนะ ไม่ได้พูดเล่นครับเรื่องจริงครับมีคนถามเขาว่า สตีเฟนฮอว์กิง อะไรคือสิ่งที่ ยากที่สุดในชีวิตคุณ ผู้หญิง เขาพูดไม่เคยรู้เรื่องเลยบอก เรื่องจริงฮอว์กิงพูดอย่างนั้นนะ เขาเป็นอาจารย์สอนฟิสิกส์นะ วันนี้ก็ยังทำงานก็ยังช่วยโลกใบนี้อยู่อ่ะแล้วพวกเราก็ยิ้มยิ้มยิ้มเนี่ยเดินไปเดินมา ทำตัวดูดีแล้วจะตำแหน่งบ้าป่ะ งานมันสร้างตำแหน่งนะครับถ้าไม่มีงานก็ไม่มีตำแหน่งนะครับ ไอ้ที่ย้ายไปย้ายมามีตำแหน่งนี้ก็ย้ายลงนะครับ บางคนย้ายกินตำแหน่งอย่างเดียวเลยนะ ไม่ได้ว่าใครนะครับ งั้นเดี๋ยวเรา พักสักครู่นะที่อาจารย์เซอร์ไพรส์พวกเรามากนะเวลาบ่ายมันเป็นช่วงหลับช่วงนอนไม่มีคนที่จะง่วงเลยเหรอ โอ้อาจารย์ขอโทษขอโทษ โทษอาจารย์หาอาจารย์ให้รู้ด้วยว่า ไปพักเบรกเบรกเบรกไปพักไปเบรกไปเบรกเดี๋ยวเข้ามาเผลอปั๊บเดี๋ยวเลิกเลย เดี๋ยวมีสนุกกันนี่ ถ้าได้ขอให้ทานก่อนเดี๋ยวจะอะไรอย่างนะอะไรอย่าง ปรบมือร่วมเราด้วยครับ คือวันนี้เวลาเราเรียนอะไรไปนะ หรือเราคิดอะไรเนี่ย มันต้อง operation ได้มันต้องปฏิบัติได้ทำให้เกิดเห็นผลได้ ไม่ใช่แต่สักแต่เรียนสักแต่รู้สักแต่มีนโยบายแต่มันทำอะไรไม่ได้ นะฮะเดี๋ยวเรามาดู จะพิสูจน์ แล้วเดี๋ยวจะให้ทุกคนหา concept ด้วยตัวเองว่าสรุปว่า EQ ของคุณมันคืออะไร นะ อย่างเช่นความรักอย่างเงี้ยความรักแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะเข้าใจไหมครับ นะหรือคำว่างานแต่ละคนก็ตีความไม่เหมือนกันนะ เข้าใจไหมครับคำว่าพ่อแม่บางคนก็ทำตัวไม่เหมือนกันนะ เข้าใจไหมครับฉะนั้นคุณต้องหาความหมายของตัวคุณเจอหาความหมายสิ่งที่คุณทำเจอ ไม่ใช่แค่ตัวหนังสือ นะฮะ ในห้องนี้ใครเป็นคนดีบ้างยกมือขึ้น โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร บางคนยังไม่อยากยก อาจารย์สอนไง ถ้าเราให้ใครทำอะไรใครเขาไม่ทำอะไรไม่เป็นไรเราปรับปรุงตัวเราหาทางให้เขาทำไม่ใช่ไปว่าเขาไม่ให้ความร่วมมือเลยไปไปนอกเลย ไม่เอานะอย่าจับผิดใคร อย่าไปโทษใครเข้าใจไหมครับแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น เพราะหนึ่งนิ้วชี้ว่าเขาเลวสี่นิ้วชี้มาเรานะ ถ้าเรามองว่าเขาชั่วดูที่ตาดำเขาที่รูปใคร รูปคุณ double ชั่วเลยนะเข้าใจไหม เรื่องจริงครับนี่คือ EQ ทั้งนั้น อ่ะฟังให้ดี ในห้องนี้ในห้องนี้ในห้องนี้ ใครว่าพ่อแม่เราเป็นคนดียกมือขึ้น ไม่ยกอกตัญญูเลยนะ เมื่อกี้ไม่ยกทีลงไม่ยกดูดิจริงป่ะ คิดอยู่อาจารย์โทษทีนะโทษทีอาจารย์ผิดเอง อาจารย์ถามไม่ค่อยรู้เรื่องอาจารย์ผิดเอง อาจารย์ผิดจริงๆอาจารย์จะปรับปรุงตัวเองให้ดีที่สุดนะขอโทษนะหนู แค่นี้จบจริงป่ะ ผิดถูกเนี่ยตัวเขาเองเขารู้คุณไม่ต้องไปว่าเขาหรอก อาจารย์ไปสอนที่ไหนนะ ใครมาสงมาสายมาช้าอาจารย์ไม่ว่าอะไรหรอกเรื่องจริง ใครทำแล้วก็ได้อย่างนั้น เขาไม่มาฟังเราเขาก็ไม่รู้จริงป่ะ เขาไม่รู้ก็ทำไม่เป็นทำไม่เป็นมันก็ตัวเขาอะจริงป่ะ ลูกเป็นหมอ โทษพ่อแม่เป็นหมอลูกอยากเป็นหมอต้องไปเรียนเองก็จริงป่ะ ไม่ใช่ลูกมาเป่าหัวเป็นหมอเป็นไปได้ไงวะ ฉันขออีกครั้งหนึ่งใครเป็นคนดียกมือขึ้น ถูกต้อง เพราะพ่อแม่อยากให้เราเป็นคนดี สอนเราเป็นคนดีจริงไหม ใครก็ได้ที่เป็นคนดี ช่วยมาข้างนอกหน่อย8 คน ไม่เอาลูกนิสัยนี้แม่ออกมาเลยออกมา เธอไม่อยากออกก็ไม่ต้องออกไม่ต้องไปผลักใครเขา นี่ไงมันเกิดอะไรขึ้นละ เราไม่มี EQ เราไม่มีสัจจะไงเป็นคนดีใครเป็นคนดียกมือขึ้นงั้นเชิญออกมาไม่ออกไม่ออกแล้วพูดหาวิมานอะไรจริงป่ะ พูดแล้วทำดิ Speak what you think, do what you speak. This is our humanity. อาจารย์มีภาพยนตร์หมดเลยในหลวงตัดเลย ไม่ทำเดี๋ยวนี้ก็ต้องทำที่หลังเข้าใจไหมครับ คนเราก็เท่านี้แหละ ฉันทำไมไม่ทำก่อนน่ะ นะครับไม่ได้ว่าอะไรเธอเถียง เรื่องเถียงเรื่องของเธออาจารย์ขอโทษด้วยเธอเถียงอาจารย์อาจารย์ขอโทษที่อาจารย์ผิดเองที่ทำให้เธอเถียงอาจารย์ อาจารย์ขอโทษ ให้มันหนาวไปเลยจริงป่ะ จับมือล้อมวงเป็นวงกลม และนี่คือคำตอบที่จะตอบหนูลูก